อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม นะครับข่าวแรกครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Shin Megami Tensei ภาค 5 นะครับ เพราะว่า Atlus จะยุติวางขาย Shin Megami Tensei 5 ในรูปแบบดั้งเดิมใน Switch นะครับ และก็เอาเกมในภาค Vengeance มาขายแทนนะครับ ทีมพัฒนา Atlus นะครับ ประกาศจะยุติวางขายเกม Shin Megami Tensei 5 แบบดั้งเดิมนะครับ บนร้านค้า Nintendo eShop นะครับในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ เวลา 3 ทุ่ม 59 ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ซึ่งทีมงานยืนยันว่าหลังจากเกมรูปแบบดั้งเดิมเนี่ยถอดออกจาก eShop ไปแล้วนะครับ Shin Megami Tensei 5 Vengeance นะครับ จะเข้ามาวางขายแทนตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับสำหรับ Shin Megami Tensei 5 Vengeance นะครับ เป็นเกมเวอร์ชัน Enhanced ที่ปรับปรุงทั้ง gameplay เพิ่มคอนเทนต์ใหม่ตัวละครใหม่ มีฟีเจอร์การเข้าถึงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็พื้นที่ใหม่ๆ ที่มอบประสบการณ์การเล่นที่แตกต่างจากตัวเกมต้นฉบับนะฮะ นอกจากนี้นะครับผมเกมในภาค Vengeance เนี่ยลงให้กับเครื่องคอนโซลอื่นๆ แล้วก็ใน PC ด้วยนะครับ ซึ่งไอแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยจะเป็นภาค Vengeance มาให้เลย ใครที่เล่นใน Nintendo Switch นะครับ อาจต้องรอตัว 5 Vengeance ออกเลยนะครับ เพราะว่าภาคนี้ครบสมบูรณ์ของตัวเกมแล้วนะฮะสำหรับ Shin Megami Tensei 5 Vengeance นะครับ จะวางขายวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ บน PC PS4 PS5 Xbox One และ Xbox Series นะครับเอ้ยรวม Nintendo Switch ด้วยนะครับ ใครสนใจก็รอกันได้เลยนะครับ แฟน RPG ทั้งหลายนะฮะนะครับข่าวต่อไปอันนี้จะเป็นข่าวเก่าสักนิดนะครับ แต่ว่าเอามาสรุปให้ก็แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นควันหลงจากเหตุการณ์ของ PSN นะครับ ก็คือ Ghost of Tsushima ครับบน PC โดนถอดออกจากหน้าร้าน Steam แล้วกว่า 170 ประเทศนะครับ ที่ส่วนใหญ่ไม่รองรับ PSN นะฮะ คือก่อนหน้านี้นะครับ มีร้านขายคีย์เกมเจ้าหนึ่งดังมากนะครับเริ่มทยอยคืนเงินให้กับคนที่สั่งซื้อ Ghost of Tsushima บน PC นะครับ ซึ่งก็ล่าสุดก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเกมนี้ซื้อใน Steam ไม่ได้ใน 170 ประเทศที่ไม่รองรับ PSN นะครับ ส่วนในโซนไทยยังซื้อได้ตามปกตินะครับ เรื่องนี้ถูกรายงานมาจากทีมผู้ดูแลของ SteamDB นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์เก็บสถิติ และความเคลื่อนไหวของ Steam นะครับ โดยตรวจพบว่ามีการเพิ่มโซนประเทศที่จำกัดไม่ให้ซื้อเกมนี้นะครับ กว่า 170 ประเทศ ซึ่งเคสนี้เคสเดียวกับ Helldivers 2 เลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน ที่ถึงแม้ว่าทาง Sony จะยอมถอยนะครับ ไม่บังคับผูก PSN นะครับ แต่ว่า ประเทศที่ไม่มี PSN เนี่ยซื้อเกม Helldivers แล้วก็ Ghost of Tsushima ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็น fact อย่างหนึ่งนะฮะ PSN ในโซนอาเซียน เท่าที่ทราบประเทศที่ไม่มีคือฟิลิปปินส์และก็เวียดนามนะครับแล้วก็ประเด็นนี้นะครับน่าจะสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมงาน Sucker Punch นะครับคนสร้าง Ghost of Tsushima ก็ได้บอกว่าถ้าเล่น Single Player เนี่ยไม่ต้องผูก PSN นะครับแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์มันออกมาแบบนี้จะเล่นคนเดียวหรือเล่น co-op ก็เล่นไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มี PSN ในประเทศที่ไม่รองรับนะฮะ ปัจจุบัน Sony ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นการจำกัดโซนวางขายทั้ง Helldivers 2 แล้วก็ Ghost of Tsushima นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไม Sony หรือ PlayStation ถึงออก action ออกมาแบบนี้ และสร้างความไม่พอใจแก่คนจำนวนมาก สร้างความไม่พอใจแก่ผู้เล่นทั่วโลกนะครับ ถ้ามีข่าวคืบหน้าใดๆ เดี๋ยวทางผมก็จะแจ้งให้ทราบในอนาคตนะครับ ครับข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับ เกี่ยวกับเกม Call of Duty นะครับ เพราะ Activision ครับมีแผนสร้าง Call of Duty ภาค 2026-2027 โดยใช้ชื่อภาค Ghost และ Advanced Warfare นะครับทาง Visceral ครับเป็นนักปล่อยข่าวลือและเป็น Data Miner นักเจาะไฟล์เกมนะฮะร่วมกับ Leaker อีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Wandy Eastbox นะครับอ้างว่า Activision กำลังมีแผนทำเกม Call of Duty ที่จะวางขายในปี 2026-2027 ซึ่งข่าวลือมีเผยว่า Call of Duty ภาค 2026 นะครับ ใช้ชื่อชั่วคราวว่า Project Devil Wood นะครับ พัฒนาโดย Infinity Ward และ Call of Duty ภาค 2027 นะครับ ใช้ชื่อชั่วคราวว่า Project Anvil สร้างโดย Sledgehammer Games ซึ่งนักปล่อยข่าวลืออ้างว่า Project Devil Wood เนี่ย คือภาค Ghost ครับ เป็นในเรื่องก่อนเหตุการณ์ภาค Modern Warfare 2019 นะครับ และก็ Project Anvil ใช้ชื่อภาคว่า Advanced Warfare นะครับ ซึ่งทั้งสองภาคนี้จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะครับ เหมือนเป็นการ reboot จักรวาลของเกม รวมไปถึงนะครับ มีรายงานว่า Live Xbox Game Showcase นะครับ จะจัดในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับผม และอาจจะต่อด้วยงาน Call of Duty Black Ops 5 Showcase หรือง่ายคือมันเป็นอีเวนต์เปิดตัวของ Call of Duty ภาคใหม่ของปีนี้นะฮะ ซึ่งในปีนี้ Call of Duty ทำโดย Treyarch นะครับ ซึ่งก็ดูกันนะครับว่า Call of Duty ในภาคนี้จะเปิดตัวจริง ๆ ตามข่าวลือหรือเปล่า เป็นภาคสงครามอ่าว ตามที่ลือกันจริง ๆ ใช่ไหม ก็ต้องรอติดตามกันใน Xbox Game Showcase ที่จะมาในเดือนมิถุนายนรอกันได้เลยนะครับนะครับ แล้วก็ปิดท้ายข่าวนี้ด้วยข่าวลือเกมรีเมคอีกแล้วครับท่านนะฮะ ก็มีรายงานว่า Resident Evil 1 Remake ครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาครับผมรีเมคซ้ำรีเมคซ้อนนะฮะทาง Daniel RPK ครับ หรือว่า Daniel Richman ครับ นักปล่อยข่าวลือในแวดวงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งอ้างว่า Capcom กำลังซุ่มทำเกม Resident Evil 1 Remake มีแผนว่าจะวางขายในปี 2026 ซึ่งข่าวลือนี้ตรงกับรายงานของทาง PRE อาราลาบิยานะครับ เป็น คนปล่อยข่าวลืออีกคนนึงนะครับ ที่เคยบอกว่า RE1 Remake เนี่ยกำลังสร้างโดย Capcom นะฮะถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงนะครับแปลว่า Capcom ตอนนี้กำลังสร้างเกม Resident Evil ภาคใหม่ ที่อาจจะวางขายในเดือนมกราคม 2025 นะครับ และอาจจะมีการพ่วงตัวอย่างของ Resident Evil 1 Remake ไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Capcom ยังไม่ได้เปิดตัวเกม Resident Evil ภาคใหม่ที่บอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ก็เป็นไปได้นะครับว่า RE1 Remake ไอเวอร์ชันใหม่เนี่ย จะเป็นการเอาเกมเวอร์ชันคลาสสิกมาทำใหม่โดย RE Engine นะครับทำ gameplay ให้ทันสมัย และก็เนื้อเรื่องมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นด้วยนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นข่าวลือที่ไม่ได้รับการยืนยันจากทาง Capcom โดยตรงนะครับ และก็ไม่รู้ว่า Resident Evil ภาคใหม่นี้จะเปิดตัวด้วยชื่ออะไรนะครับ และจะขายตอนไหนก็รอกันต่อไปนะครับ และปกติแล้วนะครับเกม RE เนี่ยจะเปิดตัวในงาน PlayStation Showcase นะครับ ถ้าปีนี้มีการเปิดตัวก็รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นเกมภาคไหนนะครับ รอติดตามกันได้เลยครับผมนะฮะอันทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ และก็ตอนนี้ช่องผมมี member แล้วนะครับผม 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมายนะครับ และส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ